คิดถึงโปรแกรมบริหารร้านค้า ร้านอาหาร รีสอร์ท ต้อง BSS POS Thailand จัดโปรโมชั่นพิเศษสุดลด 50% ด่วนโทรเลย 089 461 5432 089 461 5432 พร้อมให้บริการทุกท่านอย่างเป็นกันเอง ความเชื่อ ความศรัทธา พุทธคาถา มหาอาคม ครูบาอาจารย์ท่านให้มันสวด มันภาวนาจะเกิดคุณนักแล สวดอย่างไร บูชาอย่างไร ขอเชิญทุกท่านไปรับชมกันเลยครับ แต่ก่อนอื่น อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อให้การสวดมนต์ของพุทธศาสนิกชนทุกๆท่าน เป็นไปอย่างราบรื่นและไม่ติดขัดกับโฆษณา ทางช่องของเราจึงได้ปิดกั้นโฆษณาทุกรูปแบบ เพื่อให้ทุกท่านได้สวดมนต์ได้อย่างสงบและมีสติ เพื่อประโยชน์ของทุกท่านสืบเนื่องต่อไป หากมีท่านหนึ่งท่านใดต้องการสนับสนุนช่องของเรา ท่านสามารถบริจาคได้ตามบัญชีด้านล่างของวิดีโอได้เลยครับ ขอบุญกุศลทั้งหลายจงมีกับทุกท่านเทอญสาธุ สาธุ สาธุ ข้าพเจ้าขออาราธนาบารมี30ทัศ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่เสด็จนิพพานไปแล้ว มากยิ่งกว่าเม็ดกรวดเม็ดทรายในท้องมหาสมุทรทั้งสี่ ด้วยเดชะพระพุทธานุภาพ พระธรรมานุภาพ พระสังฆานุภาพ พระบารมีพระโพธิสัตว์ พระปัจเจกโพธิสัตว์เจ้า พระอรหันต์ทั้งหลาย และพระบารมีขององค์พระสมณโคดมบรมครู อีกทั้งองค์เทพเทวดา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั่วทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน14ชั้นบาดาล ขอท่านทั้งหลายได้โปรดส่งพลังมาประสิทธิยังตัวข้าพเจ้า เพื่อให้การสวดพระคาถาบทนี้มีความสำเร็จและศักดิ์สิทธิ์ยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเทอญสาธุ สาธุ สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขะเตสิ ขะเตสิ กิงกะระนัง กิงกะระนัง อหังปิตตัง ชานามิ ชานามิ สี่คนเดินหน้า ห้าคนเดินหลัง โอมกะรังกะรัง ขะเตสิ ขะเตสิ กิงกะระนัง กิงกะระนัง อหังปิตตัง ชานามิ ชานามิ สี่คนเดินหน้า ห้าคนเดินหลัง โอมกะรังกะรัง ขะเตสิ ขะเตสิ กิงกะระนัง กิงกะระนัง อหังปิตตัง ชานามิ ชานามิ สี่คนเดินหน้า ห้าคนเดินหลัง โอมกะรังกะรัง ขะเตสิ ขะเตสิ กิงกะระนัง กิงกะระนัง อหังปิตตัง ชานามิ ชานามิ สี่คนเดินหน้า ห้าคนเดินหลัง โอมกะรังกะรัง ขะเตสิ ขะเตสิ กิงกะระนัง กิงกะระนัง อหังปิตตัง ชานามิ ชานามิ สี่คนเดินหน้า ห้าคนเดินหลัง โอมกะรังกะรัง ขะเตสิ ขะเตสิ กิงกะระนัง กิงกะระนัง อหังปิตตัง ชานามิ ชานามิ สี่คนเดินหน้า ห้าคนเดินหลัง โอมกะรังกะรัง ขะเตสิ ขะเตสิ กิงกะระนัง กิงกะระนัง อหังปิตตัง ชานามิ ชานามิ สี่คนเดินหน้า ห้าคนเดินหลัง โอมกะรังกะรัง ขะเตสิ ขะเตสิ กิงกะระนัง กิงกะระนัง อหังปิตตัง ชานามิ ชานามิ สี่คนเดินหน้า ห้าคนเดินหลัง โอมกะรังกะรัง ขะเตสิ ขะเตสิ กิงกะระนัง กิงกะระนัง อหังปิตตัง ชานามิ ชานามิ สี่คนเดินหน้า ห้าคนเดินหลัง โอมกะรังกะรัง ข้าพเจ้าขออาราธนาบารมีรวมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระโพธิสัตว์ทุกๆพระองค์ พระอรหันต์ทุกๆพระองค์ พระธรรม และพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย อีกทั้งองค์เทพเทวดา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั่วทั้ง 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน 14 ชั้นบาดาล ขอท่านทั้งหลายได้โปรดดลบันดาลให้ข้าพเจ้าสำเร็จดังใจดังสมประสงค์ ได้พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆ ได้พบเจอแต่ความดี ได้พบเจอแต่กัลยาณมิตรที่ดี นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเทอญ สาธุ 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 อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ คิดถึงโปรแกรมบริหารร้านค้า ร้านอาหาร รีสอร์ท ต้อง BSS POS Thailand จัดโปรโมชั่นพิเศษสุดลด 50% ด่วนโทรเลย 089 461 5432 089 461 5432 พร้อมให้บริการทุกท่านอย่างเป็นกันเอง